สภาพศพ หรือพูดง่ายๆก็คือการสืบจากศพ เราเอาข้อเท็จจริงจากศพ โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญแพทย์นิติเวชตรวจ มาหักล้างข้อกล่าวหาทั้งหมดที่เราต่อสู้ไว้ จากการชันสูตรพลิกศพของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ ทั้งศาลจังหวัดมุกดาหาร โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ และสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ ไม่พบร่องรอยการถูกประทุษร้ายตามเนื้อตัวร่างกาย ไม่พบสารพิษหรืออาหารใดๆที่เป็นพิษในหลอดอาหาร รวมทั้งในกระเพาะอาหาร ประการสำคัญอีกอย่าง ก็คืออวัยวะเพศไม่ฉีกขาด พรหมจารียังอยู่ครบวงสมบูรณ์ ประการสำคัญที่สุดซึ่งเราสืบจากตัว ซึ่งเราเอาศพมาหักล้าง ประการสำคัญคือไม่พบ DNA คือนายชัยพลวิภาในร่างของน้อง รวมทั้งของนางสมพรลาโพนอกจากนี้ก็ยังไม่พบ DNA ด้วย เราจึงเอาข้อเท็จจริงตามหลักนิติเวชมาหักล้างข้อกล่าวหาของฝ่ายโจทก์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นว่าการเลื่อนคดีฟังคำพิพากษาในครั้งนี้ก็ไม่ส่งผลใดๆต่อแนวทางต่อสู้คดีของนักกฎหมายธรรมรังสี ก็เราก็ยังเชื่อในความบริสุทธิ์ว่าจำเลยทั้งสองไม่ได้ไปเกี่ยวข้องหรือไม่ได้กระทำผิดในคดีที่น้องชมพู่เสียชีวิตและหายตัวไปครับ ท่านสงกรานต์มีอะไรจะ
คือคดีนี้นะครับมีพยานหลักฐานจำนวนมากในสำนวนคดีนะครับอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลซึ่งศาลท่านยังไม่มีคำพิพากษา รายละเอียดเยอะมากนะครับเยอะมากแต่ว่าลึกๆนะก็ไม่ขอเปิดเผยนะครับเรื่องคดีเพราะว่าท่านกำลังทำคำพิพากษาอยู่นะครับส่วนประเด็นของคดีอย่างที่เคยแถลงแล้วว่าในคดีนี้นะครับเราต่อสู้ว่าจำเลยได้ทำผิดนะ และนอกจากนี้เราต่อสู้ว่าการสอบสวนไม่ชอบ การได้มาซึ่งพยานหลักฐานไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีเหตุผลต่างๆอย่างไรนะครับก็ปรากฏในสำนวนนะครับ ส่วนจำเลย ที่ต่อสู้คดีไว้ ไม่ว่าพยานบุคคลที่อ้างสถานที่อยู่ก็ดี หรือเป็นคดี หรือนิติวิทยาศาสตร์ก็ดี หรือพฤติกรรมสุนัขก็ดี หรือพฤติกรรมก็ดี ตรงนี้นะครับว่าศาลท่านกำลัง เพิ่มเติมไหมครับ
ขอบคุณนะครับ สื่อมวลชนก็ ใจดีนะครับ ที่ท่านติดตามมานะครับ ทางลุงป้านะครับ คงจะได้รับนะครับท่านได้ ทำสืบในทุกๆมิติอย่างที่ท่านได้กล่าวนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับสื่อมวลชนแล้วก็ ที่ทั่วโลกนะครับที่ จากที่นะครับมี การเลื่อนนะครับก็คง ไม่มีผลอะไรนะครับ ที่จะกระทบในคดีนี้นะครับ ก็ต้องรอ วันที่จะอ่านคำพิพากษานะครับ เวลา 10 นาฬิกานะครับ ก็
ก็ต้องรอ
ได้ถามลุงพลค่ะความรู้สึกกับครอบครัวของ น้องชมพู่และได้พูดคุยกันบ้างไหมคะ
นะครับ ลุงป้าเองก็อยากจะทักทายแต่ว่าก็ นะครับการเคลื่อนไหวต่างๆของเขา ปรากฏก่อนนะครับถึงจะ ว่าด้วย เรื่อง
ยังไงคะ
หรือไม่
เอา เอา โอ้ โอ้
จริงๆก็ เจอทุกครั้ง ที่ เรามาที่ศาลนะเพราะว่า